ก็เป็นแฟนไง
จบ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร แต่ก็เขียนเขียนมาแบบเออเขียนจากใจเขาน่ารักเขาน่ารัก เอามันเป็นกังวลนะ
มันมีแว็บหนึ่งมั้ย
เพราะว่าชีวิตหนูอ่ะเป็นอะไรที่ดราม่าตลอดเลยเข้าใจไหมคะให้มีแฟนสังคมบังคับให้มีแฟนอะไรเลยเป็นสิ่งแรก
รถไฟฟ้าเหรอ
ๆ ที่เขาขอผมเปียกไหมผมเหม็นหรือยังหัวเหม็นหรือยังเราก็จะบอกว่ายังยังไม่เหม็นไม่เหม็นอะไรเงี้ยเราก็งงว่าถามทำไมทุกวันเขาบอกผมเหม็นหรือยังจะสระผมหรือยัง ฉันว่าผมเธอเหม็นแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากลอง
คือเขาบอกว่าเขาอยากลองเป่าให้เพราะเขาชอบได้ยินเราบ่นว่าแบบเราขี้เกียจเป่าผม
วันเกิดคุณแฟนที่ผ่านมาคือหวานมาก
อ้าวแฟนกันเหรอ
แฟนแหละ
ก็เป็นแฟนไง
จบ
เปลี่ยนเป็นเรื่องเมื่อกี้เลยดีกว่า
ก็เป็นแฟนไงเนาะ
อ่ะเป็นไงบ้างคะหวานมากอวยพรฉ่ำมาก
โอ้ยพอใช่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร แต่ก็เขียนเขียนมาแบบเออเขียนจากใจก็เขียนว่าแบบตกหลุมรักทุกวัน
โอ้ เขินบ้าง
แล้วตอนแล้วเออ
เขินบ้างไหมเวลา
อะไรนะ
ตอนตอนพิมพ์มันเขินไหมคะ
เขียนอะไรแบบเนี้ย
ไม่ก็คือเหมือนแบบไม่รู้จะบอกอะไรเขาคือแบบบางทีเราก็เหมือนเป็นวันเกิดเป็นวันพิเศษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติมันอาจจะแบบมีการพูดคุยกันเองแต่อันนี้เหมือนออกสื่อเราก็เลยเหมือนอยากพูดอะไรดีๆกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนนี้
อ่ะกลับมาก่อนเร็ว
พูดไปเลย
ว่าทำไมถึงตกรักหลุมตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ทุกวันเพราะเขาเหมือนเดิมทุกวันไง
เขาหล่อเนาะ
เขาน่ารักเขาน่ารัก
อ่ะแล้วตอนคอมเมนต์ที่เขาตอบกลับมาล่ะคะ
อ๋อที่บอกว่าขอพรได้ข้อหนึ่งอะนะ
อ่า
ก็หวานกว่าสู้เราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
ที่จริงถามจริงเวลาขออนุญาตอยู่ด้วยกันมันเป็นอย่างนี้ไหม
อยู่ด้วยกันก็เป็นแบบนี้ใช่เพียงแต่ว่าบางทีออกสื่อเราอาจจะแบบ ต้องเก็บคำพูดนิดนึงเลย แต่ว่ารู้
นี่เก็บแล้ว
อ๋อไม่อันนี้ไม่เก็บแล้วไงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ก็แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรหวานๆออกสื่อเท่าไหร่อาจจะเป็นรูปหรือวิดีโออะไรที่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออวันนี้เป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบอกรักนิดนึง
แต่ทุกคนชอบนะ
แต่ดีใจที่ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะ หมายถึงว่า ไม่รู้สิปังว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆ แล้วพอตอนแรก ๆ ที่เราแบบได้ลงรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนแบบอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจให้เขาบอกว่ารู้สึกว่าความรักมันน่ารักมันสดใสมันสวยงาม เราก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็เป็นเรื่องดีแหละที่เราเปิดแล้วมันมีคนแบบมีคนดูแล้วเขาเหมือนแบบมี positive มี energy มันมีความรู้สึกดีๆ ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปางก็มีกังวลว่าถ้าเราแบบ รักกันมากคนจะแบบยังไงบ้างมันมันมันกังวลมั้ยมันมีมันมีแว็บหนึ่งมั้ย
เอามันเป็นกังวลนะ เพราะว่าชีวิตหนูอ่ะเป็นอะไรที่ดราม่าตลอดเลยเข้าใจไหมคะ
รถไฟฟ้าเหรอรถไฟเหาะรถไฟเหาะ
ใช่ เป็นคนแบบนั้นมาตลอดหมายถึงว่าเป็นคนแบบเออบางทีก็เจอกระแสดราม่าแบบงงๆจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยังไงต่อแล้วพอมันพอมันออกมาเป็น บวกขนาดนี้มันรู้สึกแบบเฮ้ย ความกังวล
พอพอมันเป็นบวกปุ๊บเนี่ยเราหนูจะตามอ่านคอมเมนต์นะแล้วก็เวลาที่คนมาแบบคอมเมนต์ว่าแบบเอออยากเจอความรักดีๆแบบนี้ เราก็รู้สึกแบบโอ๊ยดีใจที่แบบเออคนมองเห็นความรักในด้านที่สดใสด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าในฐานะของปางเองถ้าเป็นกูรูถ้าอยากหาแต่ความไม่ดีเราอยากแนะนำเขายังไง
อยากคอมเมนต์
ก็ให้รักตัวเองให้มากๆก่อนค่ะพอเรารักตัวเองให้มากๆเราจะรู้ว่าเราอยากอยากเจอคนแบบไหนแล้วเดี๋ยวคนแบบนั้นจะเข้ามาเอง
จริงๆอยากคอมเมนต์ที่หลายคนอิจฉาเขารู้สึกไงบ้าง
เอ มีคำว่าหมั่นไส้เหรอ
<laughs> ก็มีก็มีเยอะแต่เป็น feel แบบโหเนี่ยแบบบังคับให้มีแฟนสังคมบังคับให้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรอ่ะมีอะไรอีกแบบโอ้โหผมต้องสมัยต้องผมเปียกไปตลอด
ตอบผมเองไม่เป็นแล้ว
เออเป็นไงเป็นไงกับซีนเป่าผม
เออ
อ่ะกับคลิปเป่าผมค่ะหลายคนแบบว่าโอ้โหแต่แรกจากคนหัว
ใช่บางคนก็บอกว่าสงสัยต้องโกนหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออรู้สึกไงบ้างตรงนี้
ก็ก็ไม่คือจริงๆก็เป็นเป็นเรื่องจริงที่เขาทำให้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออลองลองถ่ายเก็บไว้ดูเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเสร็จก็เลยมีโอกาสได้ลงเพราะอยากโปรโมทเพลงพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป่าผมไม่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยก็บ่อย
เห็นว่าเขาอยากเป่าผมเราตลอดเวลาใช่ไหม
จริงๆตั้งแต่รู้จักกันแรกๆเลยเป็นสิ่งแรกๆที่เขาขอเขาบอกว่าแบบ วันนี้แบบ แบบสมมติว่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรดีวันนี้แบบผมเปียกไหมผมเหม็นหรือยังหัวเหม็นหรือยังเราก็จะบอกว่ายังยังไม่เหม็นไม่เหม็นอะไรเงี้ยเราก็งงว่าถามทำไมทุกวันเขาบอกผมเหม็นหรือยังจะสระผมหรือยังฉันว่าผมเธอเหม็นแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากทำมาก
คือเขาบอกเขาอยากลองเป่าให้เพราะเขาชอบได้ยินเราบ่นว่าแบบเราขี้เกียจเป่าผม
เรารู้สึกไงบ้างตรงนี้
เราก็บอกไม่เรากลัวเขาเป่าทีเดียวแล้วเขาไม่เป่าให้อีกเลยเพราะมันเหนื่อยใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะค่ะ
แต่พอแต่พอตอนนี้ล่ะ
อ่ะแล้วกี่คะแนนกี่คะแนนเวลาเขาเป่าผมเราให้กี่คะแนน
ก็ ตอนนี้เริ่มฝึกใช้ไดร์แล้วนะคะไม่ใช่แค่ใช้มืออย่างเดียวเพราะว่าตอนใช้มือคือผมพันกันมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะเขย่าแรงนิดนึง
รู้สึกไงมันมัน happy ไหมพอมีแฟนเป่าผมให้
มันก็ happy มันเป็นเหมือนหนึ่งกิจกรรมที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับหนูหนูก็แบบเกรงใจหนูก็อยากให้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่านี่คือข้อดีของคนมีแฟน
ก็ข้อดีถ้าเขาเป่าให้เราด้วยนะคะ
อ่ะย้อนกลับไปเราซื้ออะไรให้เขาก่อน
ซื้ออะไรให้เหรอคะเป็น เป็นเสื้อที่เขาอยากได้อยู่แล้วแล้วก็ เป็นเออเขาเรียกอะไรเป็นบงของ G-Dragon เพราะจริงๆ <laughs> คือชีชีชอบ G-Dragon มากแล้วตอนแรก G-Dragon จะมาที่ที่ไทยใช่ไหมคะซึ่งตรงกับวันเกิดเขาพอดีก็เลยตั้งใจซื้อเพื่อเอาไปดูด้วยกัน
แล้วเขาก็เลือก
ตอนนี้ก็ ถือที่บ้านไปก่อนดู เอ็ม วี แล้วก็ถือไปก่อน
มันยากไหมสำหรับการซื้อของขวัญให้ผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาซื้อให้เราเขาจะต้องเป็น handmade ตลอดเวลา
เอออันนั้นเขาเป็นสาย handmade ไงแต่เราก็จะพยายามดูว่าเขาอยากได้อะไรด้วยของปาจะเป็น feel แบบซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้เป็นไงความรักมาลงตัวแค่ไหนเพราะว่าพ่อแม่ก็เจอกันครอบครัวใหญ่โต
ใช่จริงๆ happy เป็นแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่มีเรื่องทุกข์ไม่มีเรื่องแบบไม่สบายใจเลยเหมือนใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันโดยที่แบบ ก็มีความหวานให้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แม่เราว่ายังไงบ้าง
แม่เจอแล้วแม่เจอตลอด
อุ้ยเขาว่ายังไงอ่ะแม่อยู่ด้วยไหมคุณแม่
<laughs> สัมภาษณ์แม่เลยไหม
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่
เพราะพี่
คุณแม่คุณแม่คุณน้อง คุณน้องอ้าวคุณน้องปางไปเรียกคุณแม่มา แม่เป็นไงบ้าง
แม่ก็จริงๆแม่ก็บอกเลยค่ะว่าถ้าถ้าลูก happy แม่ก็ happy
ตกใจนึกว่าถ้าแม่ลูกจะแต่งงานปีนี้นะ
ไม่ใช่บอกว่าแม่
แล้วแล้วแล้ว
happy เราก็
แล้วแม่เชียร์ไหมคะ
happy คือจริงๆแม่ก็มองเห็นความสุขของเรามากกว่าแม่ก็บอกว่าไม่ไม่โตโตแล้วแล้วก็แบบไม่ได้อยากห้ามอะไรรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเออถ้าลูกวันนี้เราเห็นลูกมีความสุขในการที่แบบมีเขาในชีวิตแม่ก็ไม่ได้ติดอะไร
อ่ะแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่ฝั่งโอบล่ะ
คุณแม่ฝั่งโอบก็น่ารักค่ะก็ทานข้าวด้วยกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วเขาจะชอบชวนไปทานข้าว
อืมแล้ว
เขาว่าไง
อ่ะ
เขาว่าไงบ้างเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เขามีฝากฝังลูกชายไหมหรือว่ามาเป็นลูกแม่เถอะลูก
เขาเรียกเราว่าอะไรคะ
เออเขาก็เรียกชื่อหนูปกติใช่
เมื่อกี้กลับมาคำถามเมื่อกี้เขามีการฝากฝังไหมว่าเออมาเป็นลูกแม่อีกคนไหมเออ
ไม่ได้ฝากฝังขนาดนั้นแต่เขาก็จะแบบว่า เขาจะคอยห้ามปรามลูกเขานะคะให้เป็นเด็กดีเพราะเขากลัวว่า
ถ้าเปล่า
เขากลัวว่าลูกชายจะโดนเท
โอ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าลูกเขาดื้อมาก
แต่เขาอยู่กับเราไม่เห็นมีความดื้อเลยนะ
เออเขาน่ารักเขาน่ารักก็เลยบอกว่าไม่ไม่มีค่ะแม่น่ารัก
มันมันทำให้ครั้งนี้เหมือนปาไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ใช่เหมือนแบบเป็นความสบายใจเพราะว่าบางก็อย่างที่บางบอกบางสามารถตื่นมาใช้ชีวิตด้วยความสบายใจในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย